อ่ะไม่ใช่แล้วออกเป็นตูนจริงอะไรเดียว
อ่าผีล่อไง พี่รอไง
มันไม่ได้ใส่แหวนตูน
พี่ไปใส่เสื้อมาพี่ก็เลยรอไง นึกว่าเห็นนะแต่เดี๋ยวฮันแต่
บาย
อ่าตอนมันก็ยิ้มมา ถึงเห็นตอนไหนอะ
แค่นั้นเดินเข้ามาตรงนี้เลย
จำเสื้อไม่ได้เหรอ
เหลือเสื้อไม่ใส่ตูนใส่ตัวนี้ว่าชอบ พันหกค่ะ
ไม่ต้องทอน ไม่ต้องทอนนะ
จริงไหม
ค่าประกันเร็ว
หืม
ค่าประกันเร็ว ซึ่งมีค่าธรรมเนียมไหมอะ
ยี่สิบบาท
ซึ่งต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวจ่ายแกผ่านโนกอะ
มันเรียงไง
ไม่เอาเอาไป
น้องเบนมาวันนี้น้องเบนถึงก็ห้าโรบินสันนะน้องเบนเสียบูเลยบ้างประจำไหม
ฮะ
น่ายืนนะ
มาทำแล้ว
มาเชิญมาเลยค่าประกัน
อ๋อ พี่ได้แอมลองค่าประกันดิ
เออ คุณทำอะไร
ใช่เดี๋ยว
รอจัง
ทำไมเสร็จแล้วไหม
อย่า อย่าอัพนะ
เสร็จแล้วไหม
อย่าอัพนะ
จ้า ใจอ่ะ
ไม่เอา
เอ้ยปามปาม ไม่ไม่ไม่มีอะไรมาฝากนะ
หึ
ไม่มีไม่มีขนมมาฝากนะ พี่รีบกลัวไม่ทัน เสร็จแล้วเหรอ
ไป